ขอเชิญพบกับ Frutti Dino กับกิจกรรม The First NFT Sale บน Binance น่ารัก น่าขยำที่สุดเลย เห็นแล้วบอกเลยครับว่า โอ้โห น่ากินทุกตัวเลย และตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้เราสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว มีระดับสูงสุดถึง Legend เลยนะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปส่องกันเลยดีกว่าไหม กิจกรรมนี้เริ่มแล้วนะครับ ในปี 2022 กับ Frutti Dino ผลไม้สุดน่ารักสไตล์ไดโนเสาร์ ถ้าหากคุณหิวต้องนึกถึงสีฟ้า แต่ถ้าเกิดอยากกินผลไม้ให้นึกถึง Food Dino to Earn กินผลไม้บนโลก NFT กับเกม Frutti Dino เกมตัวนี้เป็นแนว RPG นะครับ และมีหลากหลายรูปแบบการเล่น ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการวิ่ง รูปแบบของการต่อสู้แบบ PvP Battle ต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ หรือทำ quest ภารกิจ และก็มีกิจกรรมอีกมากมาย ในส่วนของการจับจองเป็นเจ้าของเจ้า Frutti Dino เนี่ย เราสามารถที่จะเข้ามาใน Binance นะครับ NFT เพื่อทำการซื้อขายได้ ในส่วนของตัวละครต่างๆ เนี่ย เราจะต้องซื้อแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลไม้นะครับ หรือเป็นไข่เป็นเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เอาไปเพาะภายในเกมได้ แล้วก็แตกออกมาเป็นตัว ละครต่างๆ หรือว่ากลายเป็น Gogo Crunch ไม่ใช่ไม่ใช่ คือตัวละครแต่ละตัวเนี่ย ก็ต้องดูที่ rank ด้วยนะ ความ rare ของมัน มีตั้งแต่ rare legend แล้วก็ normal มันจะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน เราสามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้ คือมันจะมีระบุด้วยนะครับว่าเป็นของแท้เนี่ย หมายถึงว่ามันเป็นผลไม้แบบพิเศษอะที่แบบจะมีคาดตรงนี้เนี่ย ถ้าคาดไว้ตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับว่าเป็น มีอุปกรณ์เสริมอะบนร่างกายอะคือมันจะทำให้ตัวละครนั้นอะมีความพิเศษโดดเด่นหรือว่าชิ้นส่วนพิเศษอะไรของตัวละครนี่แหละครับ มันก็จะทำให้มีความเจ๋งมากขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ เอาง่ายๆว่าน่ารักนะ หรือว่ามีปีก angel นะ มันก็จะแบบ เป็นระดับแบบระดับสูงอะ่ะ ใช่ครับ มันจะมีสีบ่งบอกดีครับ อันเนี้ย อย่างอันเนี้ยเหมือนกันนะ แต่อันเนี้ยต่างกันตรงนี้เลยครับ มันจะมีเรื่องของรูปแบบของตัวละครเนี่ยที่เรียกว่าเป็นระดับปกติดีหน่อย แล้วก็สูงขึ้นมาหน่อย เหมือนกับแยกเป็นเกรดของตัวละครในระดับเดียวกันด้วย น่าสนใจนะ ในส่วนของการดูผลไม้เนี่ยเราก็สามารถดูได้จากด้านบนเลย มันจะมีระบุนะครับว่าเนี่ยเป็น rank อะไร มีพิเศษอะไรไหมนี่ครับ เห็นไหมมีคาดเนี่ยเราสามารถดูความแตกต่างกันได้เลย แล้วก็มาเทียบกับตารางนี้ก็ได้นะเนี่ย ว่าราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเขาก็จะมีราคาบอกอยู่ แล้วเราก็มาเทียบกับตารางตรงนี้ได้เลยครับ นี่เห็นไหม อย่างเช่น B1 โหอันนี้ก็แพงไปนิดนึงนะ จริงๆมันอยู่ที่ B1 Traffic 1 ต้องเป็น rare นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ระดับ rare เนี่ย ราคา normal มันแพงไปครับ rare ก็โอ้โห ดูดิ เวอร์เกิน <laughs> มันก็แพงเกินไปนิดนึงนะ อันนั้นคือราคาแห่งความเป็นจริงนะ ก็ไม่น่าจะสูงเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้าราคาสูงเนี่ย มันก็ โอ้โห ดูดิซื้อขนาดนี้ มันต้องถูกกว่านิดนึงประมาณ 450 450 ครับ เริ่มต้น 450 น่าจะอยู่ราคา base ประมาณนี้ ถ้ามีคนขายสัก 460 470 อย่างเงี้ย ก็ยังพอได้อยู่เนาะ แต่ว่าเราต้องมาดูตารางกันก่อนเนาะว่า แบบไหนเนี่ยราคาเท่าไหร่คุ้มไหมอะไรยังไงนะ แล้วก็นี่ครับ Legend เราสามารถนำไข่พวกนี้นะครับ ผลไม้เนี่ยไปทำการฟูมฟักแล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้พวกนี้ได้เลย แล้วก็วิธีการดูนะ เราสามารถดูได้ว่าแต่ละตัวเนี่ย มีความสามารถยังไงแล้วก็มีความพิเศษยังไงบ้าง ก็นี่เลยครับ เราสามารถดูได้จากตรงนี้เลยเห็นไหม มันจะมีระบุบอกนะครับว่าอย่างเช่นเราดูตรงนี้ส่วนแรกนะว่าไข่ที่ฟักมาเนี่ย มีคาดตรงนี้เปล่า ระดับอะไรแล้วก็ธาตุรูปแบบของตัว เป็นผลไม้อันนี้เป็นทุเรียน เป็น defense เป็นแสงอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีสายนะครับเป็น tanker defense support อันนี้ก็จะเป็นธาตุ เราก็พอทำการ random ออกมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้รับเป็นตัวละครแบบนี้เลย ซึ่งก็จะบ่งบอกนะครับ ตาม tier ตามระดับความพิเศษ ถ้ายิ่ง rare อย่างเงี้ย อย่างตัวเนี้ยเนี่ยแพงมากๆ แต่ถามว่าดีไหมโคตรดีเลยครับ บอกเลยว่าดีมาก ถ้าใครได้นี่แบบ มันจะแบบติดปีกทันทีครับ เพราะว่ามันเป็นระดับสูง และต้องบอกเลยนะครับว่าเขาติด top นะใน Binance NFT ด้วยเป็น top sale นะ เพราะดูราคาดิ แรงเกิน โห แพงจัดจัด6 ล้าน 7 ล้านนะ แพงมาก เรียกว่าแพงมากนะ ก็เป็นเกมที่เล่นแล้วบินได้ครับ <laughs> ส่วน top นี่ครับแคตตาล็อกนะเขาก็ติดอันดับหนึ่งด้วย เรียกว่ามีเงินหมุนภายในเกม สูงมาก ๆ ดูดิ800,000เหรียญน่ะ สุดยอด volume ในการซื้อ เรียกว่าเป็นอะไรที่นิยมมาก ๆ เลย ก็ในส่วนของกิจกรรม เรามาดูในส่วนต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ก็เป็นส่วนของกิจกรรม เรามาดูกิจกรรมสุดท้ายนะครับของ Frutti Dino นะเขามี The First NFT Sale ก็คือใครที่ซื้อครั้งแรกนะ เราสามารถเข้ามาซื้อได้เลย แล้วก็กิจกรรมนะครับ เข้าร่วมได้จากตรงนี้เลย ก็คือเรานะครับ จะต้องทำการลงทะเบียนตรงนี้นี่ครับ ลงชื่อก่อนเพื่อไปทำตามภารกิจที่เขาได้กำหนดไว้ภายใน หลังจากที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เราก็จะได้รับนะครับเป็นรางวัลตามนี้เลย ในส่วนของงานที่2นะครับอีเวนท์ที่2เนี่ยก็คือเป็นการแจกเหรียญนะครับ เอ้ยไม่ใช่แจกเหรียญ แจกเป็นไข่นะ อันนี้ก็คือจะเป็นการแจกเหรียญ อันนี้เป็นแจกไข่ ก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมได้ ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาร่วมกันได้นะสำหรับภาพรวมของเกมตัวนี้นะครับ ก็น่าสนใจ เป็นเกมแนวแบบคล้ายๆกับ พวก RPG แล้วก็รวมๆหลาย ๆ เกมนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียว ใครที่สนใจเกมนี้เนี่ยก็สามารถศึกษาข้อมูล แล้วก็ลองดูในเว็บเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
I'm gonna escape my baby. Are you ready? Are you ready? But she's my electric lady, and now I'm losing control.